สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ ชาวราศีธนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงรายปีนะคะของชาวราศีธนู ประจำปี 2565 เราจะมาดูกันว่า ราศีธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม จะเป็นอย่างไรบ้างในปี 2565 นี้นะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ โดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสติ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ สิ่งไหนดีก็นำไปปรับใช้สิ่งไหนไม่ดีก็ดูเพื่อเตือนสติไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะหยิบไพ่แทนชาวราศีธนูนะคะ สองอ่ะมาละ โอเค น่าจะออกหมดนี่แหละ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อีกใบหนึ่งค่ะ 12มาดูกันเลยค่ะว่าชาวราศีธนูนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรก ว้าว เก้าถ้วย Queen of Cup Page of Cup นะคะ ว้าว เจ็ดเหรียญ The Sun ค่ะ สามราศีสุดท้ายเนี่ยนะคะ ราศีพฤศจิก ราศีตุลนะ มาราศีธนูนะคะ มี The Sun ออกทั้งสามราศีเลยนะ Eight of Cup นะคะ King of Wands Magician ค่ะ ห้าดาบ เก้าดาบ The Star แปดถ้วย อ่ะ โอเค จะเห็นได้ว่านะคะ ไพ่ที่ออกมานะ มีทั้งไพ่ Major Arcana นะคะ ไพ่ Major Arcana เนี่ย จะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลค่อนข้างจะเยอะนะคะ Major Arcana มีไพ่ไหนบ้าง ไพ่ The Sun ค่ะ ความสุขความสำเร็จ สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเริ่มขึ้นนะคะ ไพ่ The Sun ไพ่ Magician นะคะ เนี่ย ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ The Star ความสุขความสมหวังนะคะ แค่3ใบนี้ก็แบบ โอ้โห นะคะ คือไพ่ใหญ่ค่อนข้างอิทธิพลค่อนข้างจะเยอะก็แสดงว่าในปี 2565 นี้นะคะ <coughs> จริงๆชาวราศีธนูอะ ภาพโดยรวมจะดีนะคะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีของคุณ แต่ถามว่าดีทั้งปีไหมไม่นะคะ มันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาบ้างนะคะในเพราะเดือนแรกมาดูเดือนมกรา ในเดือนมกราคุณรู้สึกแบบมีเสน่ห์เป็นคนเจ้าเสน่ห์มีเสน่ห์มีความสุขมีความสุขมีแฮปปี้หวานเสน่ห์ไปทั่วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หล่อเลือกได้ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีความมั่นใจตัวเองสูง มีเสน่ห์นะคะ เต็มติ่ม เต็มอิ่มด้วยความรู้สึก นะคะ มีความรู้สึกแบบ อิ่มเอมนะคะ ในเดือนมกรานะคะ ส่วนในเดือนกุมภาคุณโฟกัสไปที่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากเลยนะ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ถ้วยหมายถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก คุณให้ความสำคัญกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมากนะคะ คุณโฟกัสไปที่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างจะเยอะนะคะ ในเดือนกุมภาเนาะ เดือนมีนาเหมือนกันมา Page of Cups นะคะ เรื่องอารมณ์ความรู้สึกคุณก็ยังไม่นิ่งนะ คุณก็ยังมีอะไรคลื่นๆไหวๆนะ เข้ามา หาคุณนะ เดือนกุมภามีนาเนี่ย เรื่องอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างจะ เดือนเมษามาเรื่องเงินนะคะ คุณอาจจะคิดบริหารจัดการเรื่องเงินนะ มีเรื่องเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีเงินอยู่ก้อนนึง คิดจะลงทุนจะทำอะไร คิดแล้วคิดอีก คิดอยู่นั่นแหละ <laughs> คิดดีๆนะคะ ถูกแล้ว ต้องคิดก่อนลงมือทำ พฤษภาเป็นเดือนที่ อาจจะเป็นเดือนของโอกาส การเริ่มต้นใหม่ การประสบความสำเร็จนะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีเกิดขึ้น เพราะไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในชีวิต อาจจะมีโชคลาภก็ได้นะคะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ โชคลาภเข้ามาหาคุณนะ โชคลาภความสำเร็จ นะคะ มาในช่วงเดือนพฤษภา มิถุนาก็มีโอกาสอันใหม่ๆ คุณมีโอกาสใหม่นะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอกาสอะไร โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะเติมเต็มความรู้สึก มีโอกาสที่จะสุขสมหวังนะคะ ได้หมดเลยนะคะ โอกาสที่เข้ามานะคะ มิถุนากรกฎาการงานคุณมั่นคงนะ King of Wands การงานคุณมั่นคง คุณรู้สึกว่าโอเค งานที่ทำอยู่มันโอเคนะ มันมั่นคงดี มันสามารถที่จะ ขยับขยายต่อยอดได้ ไปต่อได้นะคะ อยู่ในจุดที่มันโอเคที่สุดแล้วนะคะ <coughs> สิงหา ไพ่ Magician ขึ้น คุณอาจจะมีโชคนะคะ โชคดีจากไหน น่าจะเป็นโชคดีจากเรื่องงานนะคะ มีโชคในเรื่องของการงาน การทำงานนี้นะคะ มีโชคดีเกิดขึ้น มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นได้ มาดูเดือนกันยา พอถึงเดือนกันยาเนาะ เดือนกันยาน่ะ เป็นเดือนที่ให้ระมัดระวังเนาะ เรื่องการมี ปัญหา มีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนใน ครอบครัว หรือคนในที่เพื่อนร่วมงานที่ทำงานอะไรเงี้ยนะ อาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราลงมือทำ หรืออาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึก คุณรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ อาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ตุลาคุณก็รู้สึกว่ามีปัญหาปวดหัว คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะ ปัญหาที่เข้ามามันมีอยู่แล้ว มันเข้ามาเป็นบททดสอบ เข้ามาให้เราแก้ไขนะคะ ฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปนะคะ มาถึงเดือนพฤศจิกา คุณจะมีความสุขมากเลย ความสุขความหวังรออยู่นะคะ เป็นดาวเจิดจรัสนะ ไพ่เดอะสตาร์นะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ความสุขความหวังรออยู่ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ รออยู่มันประสบความสำเร็จหรือว่ามันสำเร็จนะคะ ธันวานะคะ ธันวาได้ไพ่8ถ้วย 8ถ้วยนี่อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านมันได้นะ คุณจะแฮปปี้มากเลย คุณรู้สึกเศร้าๆ รู้สึก ไม่ค่อยสดชื่น <coughs> นะคะ ราศีธนูนะคะ โดยรวมนะ ภาพโดยรวมของปี2565เนาะ ไพ่ถ้วยก็มาเยอะเนาะ ถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกอะ ค่อนข้างจะมาเยอะเหมือนกันนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะ หรือการพูด นะคะ การพูดการจาอะไรเงี้ย มีผลได้นะคะ <coughs> ส่วนเรื่องงาน ขออภัย ส่วนเรื่องงานนะคะ งานนะโอเคงานดีอยู่แล้ว มั่นคงอยู่แล้วนะคะ สามารถที่ทำได้ต่อยอดได้ แต่ปัญหาระหว่างเรื่องงานมันก็จะมีบ้าง เรื่องเพื่อนร่วมงานก็จะมีบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ดีนะคะ การเงินคุณจะมีเงินให้บริหารจัดการ แต่ต้องบริหารจัดการยังไงที่มันจะสมดุลที่จะ ผ่านไปได้นะคะ โชคลาภมีไหม โชคลาภมี <coughs> อย่างที่บอกโชคลาภมี มีไพ่เดอะซันเข้ามานะคะ โชคลาภคุณมีนะ ไพ่เดอะซัน เรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องปวดหัว เรื่องปวดหัวนอนไม่หลับ คิดเยอะคิดมาก นะคะ ในเรื่องของความรักก็ ความรักก็ถ้าเป็นคนโสด คุณเหมือน ก็อยู่แบบโสดนี่แหละ ถ้าเป็นคนโสดก็อยู่แบบโสดไปก่อนเนาะ มันเหมือนกับว่ายัง อยู่แบบโสดน่ะดีแล้ว แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่น่ะ มีคู่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยเนาะ บางทีอาจจะมีปากมีเสียงกันบ้างอะไรประมาณเนี้ย เป็นเรื่องปกตินะคะ ค่ะนี่คือไพ่โดยรวมของชาวราศีธนูนะคะ ในปี 2565 มาดูกันหน่อยว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้าง นะคะ ไพ่นาเทวดานางฟ้าอยากให้คำแนะนำอะไรดีๆ แก่ชาวราศีธนูบ้างเนาะ บางทีคำแนะนำมันสามารถที่จะ นำไปปรับใช้ได้นะคะ การส่งผ่านความคิดโดยข้อความ เขาบอกว่าส่งผ่านความคิดนะ Messenger of Thoughts นะคะ หัวข้อใหญ่ ในโปรเจกต์ของคุณอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ ลงไปเนี่ย มันพร้อมที่จะคุณจะก้าวไปข้างหน้านะคะ ขอแค่คุณลงมือทำนะคะ ขอแค่คุณลงมือทำ มันจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ โอเค <coughs> Helper of Emotion ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจริงๆด้วยนะคะ บางทีบางอย่างมันต้องช่วยนะ ลดอารมณ์ บางอย่างลงนะคะ ก็จะมี บางสิ่งบางอย่างนะทำให้คุณรู้สึกว่า ช่วงนี้อารมณ์ความรู้สึกคุณแบบ เหมือน Puppy Love Puppy Love พร้อมนะคะ พร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ลดบางสิ่งบางอย่างลงนะคะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะคะ Two of Abundance นะคะ ความสมบูรณ์นะคะ ในชีวิตของคนเราเนี่ย ความรู้สึกอะ บางอย่างมันต้อง balance ทำให้มัน balance กันนะ มันถึงจะไปด้วยกันได้นะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปลี่ยนสิ่งที่เราคิด แล้วก็ให้มาลงมือทำ แล้วก็ ทำให้มันด้วยความที่ balance ทำด้วยความ สุขนะคะ แล้วก็มีความคิดบวกนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำนะคะ อันนี้เป็นไพ่โดยรวมของชาวราศีธนูปี 2565 นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ชาวราศีธนูโชคดีมีความสุข แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ